สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วหวย วันนี้แอดได้หวยปู่ขุนหาญมานะคะ เจ็ดสี่ศูนย์กับหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งค่ะ เอามาลงให้เผื่อออกนะคะ เพราะปู่อินดำเข้า ทรง ก็ตรงก็ตรงกับสูตรแอดอยู่นะ ก็มาเป็นแนวทางดูนะ เผื่อ อันนี้คือ หวยอันนี้นี่คือ แอด คัดออกมานะคะ คัดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไปเป็นแนวทางดูนะคะ ไปเลือกไปจับเอาเองก็ได้ อันนี้แอดแค่จับคร่าวๆแต่ยังไม่ได้จับสามตัว สามตัวไปจับเอาเองก็ได้นะคะ วันนี้แอดมีแนวทาง เลข สรุปมาให้ เอาลงไปยังสามนี่ค่ะ อันนี้เอาลงใหม่นะเนี่ย สามตัวนี่ หลักร้อยแปดกับหลักร้อยเก้าเพิ่มมาอีก เยอะไหมเยอะ เดี๋ยวทุกคนบอกว่าโอ้ยทำไมมันเยอะจัง เยอะเราไม่ต้องไปซื้อ เราไม่ต้องไปซื้อตามเยอะนะคะ มันเป็นแค่ตัวเลขแนวทางที่ตัวเราชอบ ว่ามันเด่นตัวไหน นี่แอดจะมาจับ เลขวันพุธให้นะ ว่ามัน เลขวันพุธนี่มันจะมี เลขมันจะมีอะไรมา ระวังเลขเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ อันนี้คือเลข อันนี้หวยปู่ขุนหาญนะคะ นี่ เดี๋ยววงกลมไว้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นหวย หวยวัน จะมาลงหวยวันให้นะคะ วันพุธ หวย วัน ว่ามันตรงกับเลขอะไรมั่ง อาจจะไม่เหมือนหวยดังนะคะ วันพุธ แอดจะจับแต่ตัวดิดๆให้นะ ของเขาอาจจะดังสามห้าของเราสองห้านะ สามห้าไม่น่าจะมา แล้วก็ นะ วันพุธ สองห้านี่เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะน้อยหน่อย ถ้าศูนย์สี่นี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ แอดจะคัดให้นะ หวยวันพุธนะ อันนี้คัดเอง ไม่ใช่เลขเก่ง แอดชอบคือห้าแปดนะ ซื้อไปเลย ห้าแปด เจ็ดห้า สองห้า เบิ้ล ระวังเบิ้ลก็ ถ้าเลขเบิ้ลนะ ระวังเบิ้ล ก็คือห้า ห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะคะข้างบน แล้วก็สองสอง แล้วก็มาหนึ่งศูนย์ด้วย หนึ่งศูนย์นี่น่าจะมาล่างหรือเปล่า ให้มาหนึ่ง แล้วมีอะไรอีกนะ นะห้าศูนย์ด้วย หวยวันพุธนะ จะคัดเอาแต่ตัวที่มันเด่นๆที่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มาเยอะมาก แปดสาม ศูนย์สี่ไปแล้วเนาะ ศูนย์หกศูนย์ห้า สองหก สองหกนี่เปอร์เซ็นต์ประมาณสองแต่ก็เดี๋ยวก็ลงให้อยู่ดี ถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยก็จะมีตัวนี้นะ ที่เปอร์เซ็นต์ที่เยอะหน่อยก็คือ ตัวนี้ แล้วก็ห้าแปด จะวงกลมให้นะคะอันไหนที่เปอร์เซ็นต์เยอะ แล้วก็ เจ็ดห้า ถ้าไหนสองเปอร์เซ็นต์นี้จะไม่ได้วงนะคะแต่ก็มีสิทธิ์จะออกได้ อย่ารำคาญนะคะเสียงปากกาตึกตักตึกตัก สามหนึ่ง ศูนย์สี่สี่หนึ่งมีไหมสี่หนึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ก็น้อยหน่อย ไม่มีเปอร์เซ็นต์จะมาไหม ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งสี่ แต่ในหวยสามตัวมีนะหนึ่งสี่ ก็อาจจะออกสี่หนึ่งหนึ่งก็ได้ รู้สึก ถ้าหวยมาเบิ้ลนี่ก็ ลำบากหน่อยยากหน่อย อ่าแปดสามแปดสามก็เยอะอยู่นะแปดสามก็เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อย แปดสาม ศูนย์สองไปยังไปแล้ว ห้าแปดเจ็ดห้า หกสี่ หกสี่ก็เปลี่ยนปากกาดิ อ้าวปากกาไม่ออก หกสี่ เก้าสองไปยัง เก้า เก้าสอง หนึ่งศูนย์ก็สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอะไรมั่ง หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งแปดอ้าวหนึ่งแปด วันพุธนะ มันเยอะก็ไม่เป็นไรเราไปคัดออกทีหนึ่ง เดี๋ยวแอด ใกล้ๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมาคัดให้อีกทีหนึ่งนะ สี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่สี่ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาไหมสี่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 เอาในนี้นะเก็บไว้ กัน อ่าสองสาม สามสองไปยังสามสองก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แปดสองก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าแปดสอง แปดสองไปยังยัง แปดสอง จะมีหนังสือ อ๋ออยู่นี่ แปดสอง สองเปอร์เซ็นต์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์กี่เปอร์เซ็นต์อ่าห้าศูนย์ก็อยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เยอะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม เก้าแปดมีไหม เก้าแปดนี่ก็อยู่ในหวยล็อกเลยนะแต่เก้าแปดทำไมไม่มีวันพุธนะ น่าจะ มันจะ ไปทางเจ็ดมากกว่านะหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่มีเปอร์เซ็นต์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแปดมีไหมหนึ่งแปดอ่ะ เขียนจนยันสุดท้ายเลยนะ ตัวแดงให้เลย ออกแน่ ห้าศูนย์สองหก โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ เอาเก้าหกไปหน่อย เพราะมันมีอยู่มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ เนี่ยค่ะเลขวันพุธนะแคปหน้าจอไว้เลย แล้วก็สามตัวข้างบนนี้ด้วยเผื่อ ถ้าหวยเด่นนี่ก็ มีสิทธิ์อยู่หกเจ็ดหกแปด เลขบนหนึ่งเราก็จับใส่กันได้เนาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ย หนึ่งเจ็ดก็มีหนึ่งเจ็ดก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหกมีไหมเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง หนึ่งหกไม่มีแต่หนึ่งเจ็ดมีนะคะ หกหนึ่งมีค่ะแต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งเจ็ดมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแค่นี้แหละเนาะ เยอะ หนึ่งเจ็ดว่ามีไหมก็มี สามเจ็ดก็มีนะคะ สามเจ็ด ถ้าวันพุธนะ สามเจ็ดก็สองเปอร์เซ็นต์ เยอะเยอะ แค่นี้เลยเนาะ ถ้ามันมีสิทธิ์ที่จะออกได้ก็นี่แหละค่ะ มันจะตรงกับสูตรไหม ตรงกับสูตรเดี๋ยวนะเปิดตำราก่อนแป๊บ แป๊บแป๊บ ตำรา ตำรา มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็เข้าหนึ่งศูนย์นี่ก็ประมาณห้าศูนย์นะคะ ไม่แน่นะมันอาจจะออกข้างล่างก็ได้เพราะมันงวดที่แล้วมันมาหนึ่งหนึ่งมันงวดนี้มันอาจจะมาหนึ่งศูนย์หรืออาจจะศูนย์หนึ่งก็ได้ค่ะ อันนี้เลขบน มันจะตรง ห้าหนึ่งไม่มีนะ สามหนึ่งมี สามหนึ่งนี่ก็ตรงกับสูตร สามหนึ่ง ที่ตรงกับสูตรนี่ เก้าสี่ไม่มีแฮะ มันจะเข้าไหม เก้าสี่ไม่มีในวันพุธเลยอะ แต่ในสูตรมีนะคะเก้าสี่ สองสามหนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์สี่ หนึ่งแปดมี เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสองก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์สี่สาม ศูนย์สอง ห้าแปด ไม่แน่นะอันที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะออกก็ได้ แคปหน้าจอสามตัวไว้ดูเลยนะคะ แอดจะเล่นเนี่ย ก็ชอบนะก็ฝันอยู่ ก็ฝันดีอยู่นะเขียนเมื่อคืนเนี่ย ไม่แน่นะอาจจะเข้าก็ได้ งวดที่แล้วเข้าไหมเข้าค่ะเข้าสามตัวเลยนี่สูตรนี้ อันนี้นะคะเข้าสามตัวเลย มาดูงวดนี้จะเข้าไหม แอดจับให้เรียบร้อย ถ้าสองตัวเหรอสองตัวแอดจะจับให้นะ ถ้าสองตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สองตัวมันก็จะมีประมาณ นี่แค่นี้ สองตัว ไม่เยอะนะคะ ก็น่าเสี่ยงดวงอยู่นะมันไม่เยอะ เราจะมาจับทุกสูตรดีกว่าว่ามันจะชนกันตัวไหนมั่ง เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะแอดจะมา จับ สูตรที่มันชนกัน หลายๆสูตรมาลงให้นะคะแต่อันนี้มันเป็นแค่ หวยประจำวัน ถ้าจับสูตร มันก็จะมีอะไรมั่งนะนี่ นะแป๊บนึง ตำราเหลือง ตำราหวย อืม หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ก็มีสิทธินะหนึ่ง ถ้าสามตัวนะหลักร้อยหลักสิบนี่ อันนี้อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะ ถ้ามันมานะ มันก็จะเป็น เยอะมาก นี่ปากกาแดงดีกว่านะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์นี้จะมา ประมาณห้าสูตรนะคะ หนึ่งสอง แล้วก็ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแปดแต่ห้าแปดแปดห้านี้ก็มา ห้าแปดแปดห้านี่มาเยอะมากเลยนะคะ แต่ชอบห้าแปดนะ อย่าทิ้งนะ ถ้าตามหลักเอชชอบนะ ที่มันเคยออกหวยวันพุธ เดือนไหนนะมีนา มันเคยออกสองห้ากับห้าห้านี่แหละค่ะ หวยเบิ้ล ห้าแปดแปดห้าหนึ่ง อันนี้ก็คือสูตรที่ออกนะโอ้ยโอ้ยนี่ สูตรที่มันออก แต่เอาลงไปให้แล้วน่าจะเป็นคลิปแรกๆมั้ง นี่ค่ะ มันก็ตรงกันอยู่นะ ตรงกับสูตรนี้อยู่ จะเละหน่อยนะ อันนี้อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ห้าแปดหวยตรง แต่เพียงแต่สูตรนี้ไม่มีศูนย์แค่นั้นเอง ถ้าไม่มีศูนย์เราก็จับเอา มันจะมีตรงกันห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง เหมือนงวดที่งวดก่อนอะห้าสามไม่ได้วง มันออก มันออก เอ้ย สามห้าไม่ได้วง แต่มันออกห้าสาม มาดู อันที่เราไม่ได้วงมันก็อาจจะออกก็ได้ ใช่ไหม นี่อย่างสามหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็มาอยู่นะ สามเปอร์เซ็นต์กับสามสอง ไอ้ที่ไม่ได้วงวงเนี่ยค่ะ บางทีหวยดังๆไม่ออกหรอก มันจะออกหวยที่เหมือนงวดที่แล้วหนึ่งหนึ่งเห็นไหม อั้นหมดเลย ไอ้หวยที่ดังๆอั้นหมดเลยไม่ออก มันมาออกหวยที่ไม่อั้น เนี่ยค่ะ เข้าทุกงวดนะ เอาไปแคปหน้าจอเอาไปจับดู เยอะ ขนาดแอดยังว่าเยอะอยู่นะ แต่ก็มานั่งคัดอีกทีวันหวยออกก็จะมาดูกันอีกที แต่อันนี้มาดูให้เลขวันว่ามันจะออกไหมเนี่ย แต่ก็ชอบสามตัวอยู่นะ ฝันดีอยู่นะ จะซื้ออยู่นะ ซื้อลอตเตอรี่ หัวห้าห้า อันนี้อีกสูตรหนึ่งที่คัดออกมาแล้ว คัดออกมาเรียบร้อย แอดคัดออกมาเรียบร้อยแต่มันไม่ตรง ก็เอามาลงให้ดูเฉยๆ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ถ้าจะมีก็ศูนย์ศูนย์นี่แหละ กลัวมากเลย ศูนย์ศูนย์ก็ออกนะวันพุธ เออ ลืม แอดลืมเขียนให้ศูนย์ศูนย์มีอยู่นะ ศูนย์ศูนย์นะ วันพุธอะ ศูนย์ศูนย์มีอยู่นะคะ ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งก็มีนะ เนี่ย ห้าห้าก็มี ตามนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าแอดจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวขอแอดไปจับดูก่อน ไปจับแล้วก็ไปคำนวณ แล้วก็จับตัวเลขจะให้มันเหลือน้อยที่สุด ให้ทุกคนได้ซื้อ อันนี้มันเยอะไป โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องพันทิป Channel นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เอามาลงนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอาไว้ดู <laughs> เอาไว้ดูกัน ก็เยอะอยู่นะ แต่อันเนี้ยฝันดีอยู่นะ เขียนเมื่อคืนเนี้ย เนี่ย เขียนเมื่อคืนเนี้ย ก็ฝัน ฝันว่าได้กินนู่นกินนี่ แล้วก็ฝัน กินมะขามนี่แหละ กับข้าวเหนียว แล้วก็ฝันว่าตัวเองเอาเงินไปแอบไว้ในต้นไม้ ก็เลย ในกอไผ่ กอไผ่นี่ไหม้หมดเลย ไฟไหม้หมดเลยความฝันนะ แล้วก็ตัวเองเอาเงินไปซ่อนเก็บไว้ แล้วก็ไปดูเงินนี่คือแมลงเจาะรั่วออกหมดเลย ก็คือเงินหมื่นหนึ่ง เงินหมื่นหนึ่ง เหลือประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ เงินหายหมดเลยได้มาครึ่งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าฝันว่าได้เงินคืนมานี่มันจะมีโชคไหม แต่ก็ฝันว่าได้กินก็ฝันว่าได้กินนู่นกินนี่ก็น่าจะเข้าอยู่นะ อืม ไม่แน่นะ อาจจะได้เงินคืนมาก็ได้ ได้คืนมาครึ่งหนึ่ง โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ